ครับ สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมช่างเหน่ง KST Audio นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะพามาชมรถ Mercedes-Benz E-Class W212 นะครับ คันนี้เนี่ยเรากำลังจะทำการติดตั้งกล้องถอยนะครับ ซึ่งเดิมคันนี้เนี่ยไม่มีกล้องถอยมานะครับ ไม่มีออปชันกล้องถอย เวลาเราติดตั้งกล้องถอยเนี่ยกล้องถอยอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้คือใส่ไปแล้วนะครับ เมื่อกี้ตากล้องมาไม่ทัน แต่ว่าเดิมๆเนี่ยตรงนี้จะไม่มีกล้องนะครับเนี่ยเป็นแค่โบๆแต่ว่าเขาจะมีตำแหน่งเป็นรูของเขามาให้อยู่ละ ไม่เป็นไรครับ เดี๋ยวผมเอาไฟฉายส่องให้ แป๊บหนึ่งไม่รู้จะเห็นหรือเปล่านะ ไฟฉายอยู่นี่ อ่ะ นี่ครับ เห็นไหมฮะตำแหน่งเนี่ยเดิมมันจะเป็นอย่างนี้ เป็นร่องไว้อย่างนี้ เห็นไหมฮะ แต่ว่าไม่มีกล้อง อันนี้เราใส่เข้าไปละ โอเคครับ เดี๋ยวไปดูกันว่าวิธีการติดตั้งเป็นยังไงนะครับ แล้วติดตั้งเสร็จแล้วเนี่ย ภาพที่ออกมาเวลาเราถอยเนี่ยจะเป็นยังไง ชัดมากขนาดไหนนะครับผม โอเคครับ
Give it to me like. I love you.
โอเคครับ ตอนนี้นะครับผมก็ได้ทำการติดตั้งกล้องถอยเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองถอยให้ดูนะว่าถอยเสร็จแล้วเป็นยังไง ผมเข้าเกียร์นะครับ เนี่ยภาพก็จะถอยเลยนะ ก็จะเห็นภาพกล้องถอยขึ้นมา พร้อมเส้นบอกระยะนะครับผม มีเขียวเหลืองแดงให้เราเห็นนะฮะแบบนี้ เดี๋ยวผมลองปลดเกียร์นะฮะ เดินหน้าดูแล้วกัน เดินหน้าให้ดูนะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ ผมถอยอีกทีนึงนะ ปึ๊บ นี่ นี่ฮะ กะง่ายนะครับผม นี่เห็นไหมฮะ จะเห็นกันชนด้วยนะครับ นี่ฮะ เห็นกันชนว่าห่างกับวัตถุเท่าไหร่ด้วยนะครับ เนี่ยฮะ โอเคนะครับผม สำหรับท่านใดนะครับที่สนใจงานติดตั้งอุปกรณ์แบบนี้นะครับ ก็สามารถติดต่อเข้ามาได้ทางเพจของเรานะครับ หรือจะติดต่อสอบถามข้อมูลโดยตรงได้ที่เบอร์โทรศัพท์ 0852596887 ครับ
Give it to me like. I love you.